สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้ กลุ่มพวกเราจะมานำเสนอวิธีการทำหญ้าหมัก การแปรรูปพืชอาหารสัตว์แบ่งออกเป็น สาม รูปแบบค่ะ หนึ่ง อาหารหยาบสด สอง อาหารหยาบแห้ง และ สาม อาหารหยาบหมักค่ะสำหรับวันนี้พวกเราจะมานำเสนอวิธีการหญ้าหมักจะอยู่ในรูปแบบของอาหารหยาบหมักค่ะ ซึ่งพืชอาหารสัตว์ในรูปแบบอาหารหยาบหมัก จะมีวัตถุประสงค์ในการทำดังนี้ค่ะ หนึ่ง เป็นการแปรรูปพืชอาหารสัตว์ที่สามารถยืดอายุการเก็บรักษาไว้ได้นาน และ สอง เป็นการคงคุณค่าของพืชอาหารสัตว์ ค่ะ และขั้นตอนต่อไปจะเป็นการนำเสนอวิธีการทำหญ้าหมักค่ะ เชิญด้านนี้ได้เลยค่ะ
ครับสำหรับนี่ก็คือเครื่องจักรนะครับ ที่ใช้สำหรับตัดหญ้านะครับ ให้มีชิ้นส่วนขนาดเล็กนะครับ โดยชิ้นส่วนของหญ้าที่ตัดจะมีขนาด หนึ่งถึงสอง เซนติเมตรนะครับ เพื่อในการบดอัดนะครับ จะได้มีพื้นที่สำหรับ ให้อากาศออกมานะครับ เพื่อที่การหมักจะได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับการบดอัดก็เดี๋ยวเชิญมาดูตรงนี้เลยครับ โดย ชิ้นส่วนของหญ้าก็คือจะเข้าทางนี้นะครับ เพื่อที่จะสอดเข้าไปเพื่อให้บดอัดหญ้าให้ออกมามีขนาดเล็กนะครับ ครับ สำหรับ สำหรับชิ้นส่วนหญ้าที่เราบดอัดก็จะมีขนาดประมาณขนาดนี้นะครับ เพื่อ ที่จะไปใช้นะครับ ก็นี่นะครับ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็คือ เดี๋ยวจะทำการบดอัดนะครับ
ครับสำหรับขั้นตอนต่อไปครับ เราจะนำหญ้าที่เราตัดแล้วเมื่อสักครู่นี้ครับ มา ยัดลงไปในถัง ถังหมักนะครับ ขนาด สองร้อยลิตรนะครับ เราจะใช้หญ้าหญ้าสดหนึ่ง หนึ่งร้อยกิโลกรัม เราจะยัด อัดให้แน่นนะครับ เพื่อไล่ออกซิเจนออก ให้น้อยที่ให้เหลือน้อยที่สุดนะครับ ผมจะไปขึ้นเหยียบนะครับ เพื่อ ไล่ออกซิเจนนะครับ ครับเราก็จะทำอย่างนี้ไปเรื่อยจน มีหญ้าเต็มถังนะครับ เมื่อเรา ยัดหญ้าจนเต็มถังแล้วครับ เราก็ จะปิดฝานะครับ ครับแล้วก็เราเราจะล็อกให้แน่นนะครับ เพื่อ ให้ไม่ให้ออกซิเจนเข้าไปนะครับ
ครับผมต่อไปก็คือ สำหรับนะครับเรามีพื้นที่การเลี้ยงขนาดใหญ่นะครับ มีวัวจำนวนมากนะครับ ในอุตสาหกรรมการผลิตขนาดใหญ่ ถ้าเกิดว่าเราใช้ใช้แรงงานคนนะครับก็จะไม่เพียงพอนะครับ อีกวิธีหนึ่งก็คือการใช้เครื่องจักรนะครับเข้ามาใช้ทุ่นแรงนะครับ เครื่องจักรขนาดนี้นะครับ ก็จะทำงานได้ในพื้นที่ขนาดใหญ่ประมาณหนึ่งร้อยไร่ถึงห้าร้อยไร่นะครับ สำหรับหลักการคร่าวๆก็คือนะครับ ก็จะมีนะครับ จะมีเครื่องยนต์นะครับ ก็คือเป็นส่วนของรถแทรกเตอร์นะครับ แล้วก็มีเครื่องปั่นนะครับ เครื่องจะปั่นหญ้าเข้าทางนี้นะครับ แล้วทำการดึงหญ้าขึ้นไปด้านบน และส่งท่อขึ้นไปทางเทรลเลอร์ข้างด้านหลังนะครับ สำหรับ การเก็บนะครับก็คือหนึ่งเทรลเลอร์จะได้ประมาณหนึ่งถึงสองตันนะครับ พอเก็บเสร็จแล้วครับ เราก็จะลำเลียงจาก แปลงนะครับ ไปลงที่ไซโลเพื่อทำการบดอัดต่อไปครับผม ต่อไปนะครับ เราก็จะทำการนะครับ พาไปชมแปลงหญ้านะครับ เป็นหญ้าแปลงหญ้าลูซี่นะครับ แล้วก็จะไปดูวิธีการตัดหญ้าเบื้องต้นนะครับ ไปกันเลยครับ ครับผมสำหรับที่เห็นอยู่นะครับ ก็คือแปลงหญ้านะครับ แปลงหญ้าลูซี่ขนาดใหญ่นะครับ ที่เราจะทำการตัดไปบดอัดในระบบไซโลนะครับ แปลงหญ้าก็จะมี ขนาดใหญ่นะครับ ประมาณหนึ่งร้อยไร่นะครับ ใช้แรงงานคนไม่ได้นะครับแต่ในวันนี้ก็คือมานำเสนอวิธีการใช้เครื่องจักรนะครับ ครับผมไปดูกันเลยครับ และต่อไปนะครับ ก็จะเป็นวิธีการตัดหญ้าโดยใช้เครื่องจักรนะครับ
ครับผมก็ ตอนนี้นะครับเราจะมาอยู่ที่ไซโลนะครับ ก็คือการทำหญ้าหมักสำหรับอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ครับ หรือว่าฟาร์มขนาดใหญ่นะครับ เราก็จะมาหมักหญ้าที่ไซโลแบบนี้นะครับผม ก็สำหรับตัวไซโลก็จะใช้หลักการเดียวกันนะครับ ก็คือ เหมือนกับถังที่เราหมักหญ้านะครับ ก็จะหมักเอาไว้ แล้วก็ส่วนพลาสติกที่คลุมนี่ก็เหมือนกับฝาถังนะครับ เพื่อไม่ให้ อากาศหรือออกซิเจนเข้าไปนะครับผม
ครับก็อย่างที่เพื่อนตองบอกครับไซโลนี้นะครับ เราจะเอารถ ขนหญ้ามาบรรจุนะครับ โดยรถละขนมาทีละหนึ่งตัน สองร้อยรถเป็นจำนวนสองร้อยตันนะครับ ซึ่ง เราจะเก็บไว้ใช้ในยามที่ หน้าแล้งไม่มีหญ้า แล้วโดยเราจะสามารถเลี้ยงสัตว์ได้ในยามที่เราขาดแคลน หญ้าที่จะเลี้ยงสัตว์ครับ
ค่ะเมื่อครบ ยี่สิบเอ็ด วันแล้วนะคะ เราก็จะมาดูผลของหญ้าหมักที่เราทำการหมักนะคะ เราจะมาดูสีของหญ้าหมักที่เราได้หมักไปนะคะ สีของมันก็จะเป็นสีน้ำตาลเข้มค่ะ เอ กลิ่นของมันเมื่อดมกลิ่นแล้วก็จะเป็นกลิ่นออกเปรี้ยวนะคะ พี เอช จะอยู่ที่ สามจุดแปด ถึง สี่ ความชื้นอยู่ที่ หกสิบ ถึง หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ข้อดีของหญ้าหมักก็คือ เราสามารถทำได้ทุกฤดูกาลค่ะ มีการสูญเสียคุณค่าทางอาหารน้อย แล้วก็ อันตรายจากไฟไหม้เนี่ยไม่มีค่ะ ข้อเสียของมันคือมีวิตามินดีน้อยนะคะ แล้วก็เมื่อเราให้ในปริมาณที่มากในโคค่ะทำให้เกิดสารทำให้เกิดพิษนะคะ และนี่คือขั้นตอนทั้งหมดในการทำหญ้าหมักของกลุ่มเราค่ะ ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ